เอานะครับคุณผู้ชมครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Friday the 13 นะครับ หรือว่าเกมที่จำลองการที่เราจะต้องเป็นฆาตกรนะครับ หรือว่าเป็นเหยื่อของฆาตกรนั่นเองนะฮะ ซึ่งเกมนี้นะครับถอดมาจากฆาตกรเจสันนะครับที่เป็นหนังมาก่อนนั่นเองนะฮะเอาปรบมือ ก็ตอนนี้นะครับ <laughs> ทำไมมึงนั่งหัวเราะทำไม
โคตรฮา
โคตรฮาคุยเลยอ่ะนะครับก็สำหรับเจ้าเกมนี้นะฮะเราจะต้องมา วิ่งหนีฆาตกรนะครับคล้ายๆกับ Dead by Daylight นะครับแต่ว่ามันสนุกกว่าสนุกยังไงเดี๋ยวมาอธิบายกันก่อนเลยนะก็สำหรับเจ้าเกมนี้นะครับเป็นเกมที่เราจะต้องใช้ความสามารถนะครับแล้วก็ทีมเวิร์กมากกว่าเกมอื่นๆเลยนะครับที่แบบหนีฆาตกรตัวคนเดียวอะไรอย่างนี้นะเกมนี้ต้องพึ่งการพึ่งพาอาศัยกันนะครับโดยที่ฝั่งฆาตกรเนี่ยมีหน้าที่นะครับก็คือเป็นเจสันนะครับก็คือฆ่าคนได้หมดนะครับที่อยู่ในแผนที่นะพยายามใช้ skill ต่างๆนะครับจะมี skill ฆาตกรนะฮะมองเห็นทะลุตึกนะย่องเข้าไปหรือว่า warp ไปใกล้นะครับแล้วจะมีการฆ่าคนที่แบบค่อนข้างที่จะโหดเหี้ยมนะครับมี perk มีอะไรด้วยนะฮะยังมีการโยนเข้ากองไฟแบบนี้ด้วยครับถ้าสมมติอยู่ใกล้กับ object ที่มันสามารถฆ่าคนได้นะฮะ ส่วน concealer นะครับนะชื่ออย่างกับเครื่องสำอาง <laughs> concealer ก็คือผู้เหลือรอดนะครับหรือว่าผู้เอาชีวิตรอดนะครับก็คือต้องเอาชีวิตรอดท่ามกลางป่าที่แบบมีฆาตกรอยู่นั่นเองซึ่งวิธีการรอดเนี่ยจะมีทั้งหมด4แบบนะครับแล้วก็คนที่เป็นเหยื่อเนี่ยต้องมี stamina ด้วยก็คือมีเลือดแล้วก็มีความเหนื่อยวิธีการหนีกับฆาตกรเลยก็คือมีทั้งหมด4แบบนะครับอย่างแรกเลยก็คือโทรหาตำรวจนะฮะแต่ว่ากว่าจะโทรหาตำรวจได้เนี่ยต้องหาฟิวส์โทรศัพท์ซะก่อนนะครับแล้วก็ต้องหาโทรศัพท์ด้วยนะฮะยากมากๆนะครับ อย่างที่2เลยคือใช่ซ่อมรถนะฮะก็คือเราต้องไปหาแบตเตอรี่นะครับที่ซ่อนอยู่ตามแผนที่นะฮะแล้วก็น้ำมันนะครับแล้วก็กุญแจนะฮะมาไขสตาร์ทรถนั่นเองนะครับซึ่งก็ค่อนข้างลำบากอยู่เช่นกัน
และดูลำบาก
นะอย่างที่3นะครับก็คือหนีเรือนะครับก็คือหนีไปทางเรือก็คือเอาใบพัดเรือแล้วก็น้ำมันมาใส่ที่เรือนั่นเองแต่ว่าจะหนีได้เพราะ2คนนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะคือการ ฆ่าเจสันนะครับเกมนี้สามารถฆ่าฆาตกรได้ใช่สามารถฆ่าได้นะครับ
ฆ่าได้ด้วยเหรอ ไม่ธรรมดา
ก็คือมันต้องไปหาอุปกรณ์ลี้ลับนะครับแล้วก็ใช้ตัวละครพิเศษก็คือมันวุ่นวายมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมก็อาจจะไปดูคนอื่นๆก่อนก็ได้นะครับสำหรับการฆ่าฆาตกรนะฮะก็อธิบายคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ผมกับคุณเร็กนะครับจะมาเล่นเกมนี้ให้คุณผู้ชมดูนั่นเองนะครับมาพร้อมยัง
ผม
นะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราเข้ามาสู่ในห้องรอนะครับ ในห้องรอเนี่ยเราสามารถเลือกตัวละครได้นะครับคุณผู้ชมครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยชอบอีดี้นะฮะอีดำขายไก่นะครับเพราะว่ามันวิ่งไวมากนะครับแล้วก็วิ่งได้นานด้วยอึดทนนานสมก็เป็นอีดำนะฮะชื่อว่าวานเนสซ่าโจนจริงๆมันมีหลายตัวละครมากๆเลยนะฮะมีเน็ตไอดอลนะครับอีนี่หลบเก่งนะฮะ อีนี่ทิฟฟานี่ค็อกนะครับนะค็อก <laughs> อันนี้
มันต้องเน้นตรงคอกด้วยนะ
พี่แนปเนี่ยมีพี่แนปด้วยนะครับมีเจนนี่ไมเยอร์นะครับนางเอกในหนังนะครับมีอีนี่ด้วยนะฝรั่งรูปหล่อ อีนี่สาวพังนะฮะ แต่หน้าตามึงพังมากเลยนะครับ อีนี่อีใส่หน้าเสือนะฮะไอ้ดำ ส่วนอีนี่เด็กเนิร์ดนะ <laughs> หน้าตากวนตีนมากเลยโคตรเนิร์ด
โคตรเนิร์ด
นะแล้วนี่อดัมนะครับอดัมไข่ไก่ แล้วก็เราสามารถเลือกเจสันได้ด้วยนะครับ โดยที่เจสันก็จะมีหลายตัวเลยนะฮะ มีตัวใส่ถุงด้วย <laughs> โอเคได้เวลา go แล้วพวกเรา
เยี่ยมไปเลย
โอเค นี่เราสามารถพูดคุยกับฝรั่งได้ ด้วยนะครับ
What do you say?
Hey bro Hey what's up
Hey, what's up?
Yeah what's up
What's up, man?
I'm fine bro thank you teacher sit down
It is a book.
<laughs> แม่งเงียบเลย เอาละครับในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง นี่กำลังเป็นปาร์ตี้สละโสด อยู่นี่ไปขี้มา
โอ้โห
ไปขี้ทำไม เหม็นปานกู
Это жесткий Джейсон.
ไอ้นี่ไปขี้ใส่หน้าบ้านเจสันไปมันก็เลยแค้น เอาละครับคุณผู้ชม ในเวลาเริ่มต้น การผจญภัยนะ
I have to do something. I have to escape.
มันต้องหนีออกไปจากนี่ครับ
อ่า
เล็ก อยู่ไหนเนี่ย
ฮะ อยู่ตรงกลางป่าที่มีแคมป์ไฟแต่อยู่ใกล้ๆใครวะเนี่ยอยู่กับ
เหรอ เอาแคมป์ไฟกูก็อยู่ตรงแคมป์ไฟ
ชื่อ น่าจะมีหลายแคมป์ไฟอยู่กับลัคกี้แมนนี่
เหรอ กูเข้าเต็นท์รอเลย มึงสามารถเข้าไปหลบในเต็นท์ได้นะ
มึงก็ขาเต็นท์หลัก
คาเต็นท์ gaming เดี๋ยวเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมจะ เล่นพยายามให้แบบรอดอุ้ยตรงหน้ากูเลย
โอ้ย
มันมาตรงนี้เลย
เฮ้ย
เว้ยแล้วมีคนโดนแล้ววะ
โห โดนกันแต่หัววันเลยเหรอ
ใช่เล็กต้องพยายามหาไอ้นี่ไว้
อะไรเลย
ฟิลโทรศัพท์
อ่ะฮะ
ดูฆาตกรนี่มันน่าจะเป็นงาน เล็กอย่าลืมล็อกประตูด้วยนะ
ไอ้ เออ
ล็อกประตู
เดี๋ยวยุงเข้า
สามารถเดี๋ยวยุงเข้า เฮ้ย เสียงคือเสียงแบบมันใกล้มากอะ ออกแบบด่วน ออกด่วนเล็กอยู่ไหนเนี่ย
อยู่
อยู่ในบ้านนี่ป่ะไอ้คิงนี่เป็น
อืม
king of king ไหนวะเล็ก เฮ้ยโอ้โหมันอยู่ข้างหลังกูเลย
What the fuck
เดี๋ยว เฮ้ย bro เราต้องเข้าบ้านนี้ก่อนนะครับรวมกันเราอยู่ทิ้งกูมึงตาย
รวมกันตายหมู่
รวมกันตายหมู่
แยกกันอยู่ตายเดียว
เฮ้ยโอ้ยใกล้ๆกูเลยเฮ้ย bro
เอ๊ะก็อยู่ทางนู้นเหรอ
Hello.
yeah hello
Hello.
เพื่อนเรายังรอดอยู่
Run.
เฮ้ย ผู้หญิงว่ะผู้หญิงกูเจอผู้หญิง
เฮ้ยมีสาวด้วยเหรอ
Hey follow me
Run.
น่า
Why?
วายด้วยแม่งบอก follow me บอกตามกูมามันบอกทำไมต้องตามมึงไม่ต้องเลยนะ แล้วมึงอยู่เป็นเหยื่อ
มันบอกกูมาเล่นกับผัว
อ๋อมันไม่ได้กับหัว
เออเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
เออมาเข้ามา
เล็กกูมาแล้วเพื่อน
โอ้โห เลยทำไมต้องพังบ้านกูด้วย
กูเข้าแบบ <laughs> ดูหน้ากูดิ กูเต็มไปด้วยรอยขีดข่วน
โอ้โห
เล็กมีสเปรย์ไหม
มี
มีสเปรย์ด้วยเหรอ กดเลข 2
ไปฉีดยุง
เฮ้ยฉีดใส่กูหน่อยดิ
ฮะ กดยังไงกดเลขหนึ่งเหรอ
นั่นสิ เลขอะไรที่มันเก็บไว้อะอย่างนั้น สุดยอด
อ๋อเฮ้ยบวกคะแนนด็อกเตอร์แค่ฉีดนี่เป็นหมอเลยเหรอ
ใช่ กันเอ้ยกูมีประทัด
นี่กูต้อง เอาสเปรย์ฉีดยุงไปฉีดใส่คนซนนี่
ใช่
กระโดดใส่หน้าต่างซะงั้น ฮะ
Run!
<laughs> เสียงใครรอด
เฮ้ย มันรันอะไรวะไอ้ผู้หญิงเนี่ยไอ้ผู้หญิงเนี่ย
เสียงใครรอดวะ ผู้หญิงเหรอหรือว่าเกียนทำไมกูได้ยินเป็นเกียนวะ
เหรอ
เล็กเปิดหน้าต่างไว้เลย
ไปแล้ว
โอเค เราจะไปหา
อุ้ย ตกใจหมด
เอ้ยอันนี้กูหยิบมากูจะวาง
เสียงมันดังชึบ
ใช่ กูจะวางกับดักไว้ตรงนี้เอ้า เดี๋ยวอ่ะคลิกซ้ายกันนี่เล็กปิดประตูให้ที
อ่าฮะ อ้าว
ปิดยัง ปิดไม่ได้เหรอนี่
มันไม่
ชิป
อ๋อ
เอาละเราจะไปหาโทรศัพท์เว้ย
ไป
ไป
โกโก้
รวมกันเราอยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมเสียงมัน
เสียงมันละมึกใช่ ไหม
No, no, no.
too close เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย bro เฮ้ย bro เฮ้ย bro
เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังเราเนี่ย
Hey!
Hey can we go together อ้าวเงียบ
Jason is here.
เจสันเฮียเอ้ยข้างหลัง
Run!
เฮ้ย
มันชิอามาแล้ว
ช็อต
เฮ้ยช็อตเหรอ
เข้าบ้าน
ช็อตเหรอ
กัน
เฮ้ยตรงกูเลยโอ้โห เจสันถุง
ไหน เจสันถุง
เจสันถุง ล็อกประตูยัง
เจสันยัง เข้าเร็วเปิดประตูไอ้เปิดหน้าต่างไปแล้วเพื่อน
โอเค มันมาแล้วเพื่อน อุ้ย
He's coming
He's got me มันมาแล้วเว้ย เฮ้ยบ้านประตูบ้านพัง ประตูบ้านพังกว่าเพื่อน มันอยู่ตรงนี้เลย
เอาไง
มันอยู่ตรงนี้
Face to face.
บรานวิ่งวิ่งวิ่งไอ้เล็กเล็กกระโดดมา
เฮ้ย
เดินมาเดินมา
เอาไม่ได้จะปีน
เดินมา
ไม่ได้จะปีน
เฮ้ยไอ้คน เดินมาเร็ว เฮ้ย เราจะไปบ้านนี้
เอาติดไม้
เดี๋ยว ค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่งขวาขวาเออไปขวาขวา เฮ้ยเสียงไปแล้วเว้ยเสียงไปแล้ว
เฮ้ย
โอเค
ภาพช็อตอีกแล้วอุ้ย
โอเคโอเคภาพช็อตเหรอ
เฮ้ย เออ
แสดงมันมาโอ้ยตกกู
เออ เฮ้ย
เฮ้ย เข้าบ้าน
เฮ้ยอยู่ข้างหลังกู
ข้างหลังอะ เข้าบ้านก่อน เฮ้ยบ้าน
แล้วมันไปไล่เพื่อนแล้วมันไปไล่เพื่อนแล้ว
นี้เจ๊ง โอเคโอเค
มันไปไล่คนอื่นแล้ว
โอเคโอเค
โอ้โหนี่รอยบ้านพัง
เฮ้ย
โอ้ยชาร์จ
จุ
stamina กัน
ไอปืนเล็กอ่ะสามารถยิงเจสันทีเดียว
อ่ะฮะ
stun เลยครับ
นะปืนนี้เนี่ยนะ
ใช่ปืน flare เนี่ยเฮ้ยอย่ายิงเล่นนะ
เฮ้ย จะไป
ของดีนะบอกเลยนี่เรา
เฮ้ยนี่มี
มีอะไร
ไม้
ไม้
เอาไม้
เฮ้ยไม้
มีท่อนไม้ ไม้โง่
รู้ไหมไม้นี่ไม้อะไร
ไม้อะไรครับ
ไม้ตีหัวพ่อมึงเฮ้ยมัน เราต้องหาแผนที่เว้ยจริง
กูมีแล้วแผนที่
จริงเหรอ
เออ ตอนนี้เราอยู่ขวาบนสุดของแมปเลยเนี่ย
หาบ้าน ขวาบนสุดเราต้องไปทางเหนือทางนี้ไหม
Yes
เราสามารถกด X เว้ยเพื่อทำการวิ่งแบบจ็อกกิ้งได้
อ๋อ
มันจะแบบเซ็กซี่ดูตูดดูตูด
ใช่
ดูตูด
จุด
<laughs> ไอ
โอ้โห
อี lucky man เฮ้ย bro
Hello
เฮ้ย
Hey,
เฮ้ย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 
I have a key.
เฮ้ยมันบอกว่ามันมี key แล้วอ่ะมันมีกุญแจแล้ว
Hello.
Hello อะไรอีนี่แก
I need
Hello
เล็กอยู่ไหนเนี่ย
อ้าว
ไม่ตามกูมา
วันนี้
ตามกูมาดิเพื่อน
เห็น
I need anybody.
ได้ยินเสียงสาวไม่ได้เดินตามไปเลย
อะไร มีคนโดนตีหัวแบะมาแล้วหนึ่งคนน่ะ
ไหนวะ
นั่นน่ะกดแท็บดูดิเราต้องพยายามจุก
King of King เหรอ
เฮ้ยตรงนี้
Juke Master
มีเต็นท์
ตรงนี้เป็นแม่น้ำ
นะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรเสียงอะไร
มันสะดุดมันสะดุด
อ๋อมันสะดุด นึกว่ามีอะไรเล็กสามารถกดตัว C ได้นะในการตั้งท่าพร้อมรบ ต้องมีไม้ก่อนต้องมีไม้ก่อน
อ๋อ อ๋อต้องมีอาวุธมีลี
นะฮะ มาเราไปหาบ้านอยู่กันเถอะ ทางนี้นะ
เฮ้ยทางนี้
ทางนี้นะ
ลัดป่าไปลัดป่าไปนู่นข้างหน้าเห็นไหมมีบ้านมีบ้าน
ได้ ไหนวะอ๋อนี่มันโถขี้ นี่ไม่ใช่บ้าน
What the fuck ไม่ใช่ตรงนั้น
มันนั่งขี้กันเหรอ
เข้าไป เอาเข้าไปแอบด้วย เดี๋ยวกูแอบดูตรงนี้มีช่องอยู่โหมองไม่เห็นด้วย
ได้ เฮ้ย โหเยี่ยมเลย เจ้าอยู่ที่เดียวกันอย่างคุณทำไม ออกไป
มันตึงตึง
อ๋อมันตึงๆใช่ไหม
เออมันจะ
ตึงนั้น
เล้าไปไหนวะไอ้ส่วนตีนี่
น่าจะแบบเราหรือเฮ้ยตรงนี้มีแผนที่ฟรี เอาละ
เป็นจังซี่นี่เอง
ใช่มันเป็นป้ายบอกทางเห็นปะ มันหยิบได้เรื่อยๆเลย ทีนี้ที่เราต้องหาก็คือ บ้านที่มันมีคล้ายๆกับตู้ไฟครับ ตู้ไฟแล้วมันจะมีฟิวให้เอาโทรศัพท์มาซ่อม
เว็บ อ๋อ
ตอนนี้รถก็ยังซ่อมไม่ได้
ล็อกบ้าน
อุ้ยบ้านมีคนตายไปอุ้ย
Oh my God.
ตกใจโอ้โหเจอศพ
เหรอถึงว่าอุ้ย
เจอ หัวแบะเลย
Shit, is that a dead body?
โอ้
แล้วจะตกใจอะไรหลายๆรอบ
มันถามว่านั่นคือศพคนเหรอกูเตะเล่น <laughs> กูเตะเล่น
เดาะไหนขอเดาะเล่นหน่อย
ปิดแล้ว ล็อกกัน ไม่ยุ่งเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหแม่งมีเสียงด้วย
เฮ้ย
เล็ก
ทางนี้เพื่อน
ตรงไหน เฮ้ยตรงนี้ไอ้เล็กออกไปเฮ้ยบรเฮ้ยเฮ้ยมันใช่เหรอ
ไหนอะ เฮ้ย เฮ้ยทางนี้มันออกได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย ไม่รู้มันตามมึงไปแล้วเล็ก เอ้ยนั่นแหละเยี่ยมมาก
นี่แน่ยิงสตันหน้าไปหนึ่งที
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ตอนนี้ อยู่บ้านนี้ ใจเย็นใจเย็น เราต้อง <laughs> เฮ้ยตอนนี้เราแยกกันแล้วเหรอ
แยกกันแล้วอุ๊ยมันมืดมันมองอะไรไม่เห็นไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่ตรงไหน
มันมืด กด M กด M นี่ไงนี่มึงเปล่านี่มึงนี่มึงนี่
อ๋อ นี่เห็นแล้ว
กูเองกูเอง เฮ้ย เชี่ยมันไม่มีบ้านไหนแบบมันมี feel เลยเหรอ
เฮ้ยเข้าไปดูวะ
เฮ้ยเฮ้ยมันมา
เฮ้ยเฮ้ย
มันมาเฮ้ยเอ้ยไอ้เล็กอย่าตีเพื่อนกูเหรอตีเพื่อนกูเหรอตีเพื่อนกูเหรอไปแล้วไปแล้ว
ไปเร็วเฮ้ยมันตามมึงไป
เฮ้ย โทษ
Мне нужен Аркум и бензин.
เฮ้ย เฮ้ย
โคตรเยี่ยม
เฮ้ยเพื่อนหาบ้านอยู่
อุ้ยสะดุดอะไรวะเนี่ย
เล็กหาบ้านอยู่เพื่อน
เอลมี
โอ้ยสะดุดสะดุด
У меня тоже есть ключ.
มันมามันมา โอ้ย เดี๋ยว กูหลบเข้าในตู้ก่อนดิเหี้ย
Мне предлагают их
มึงอยู่ไหนเนี่ย
объединить в один ключ, получится мега ключ.
กูวิ่งเข้าบ้านเพื่อนก่อน
Что думаешь?
แล้วมันพูดภาษาอะไรกันวะ
ไม่รู้
เฮ้ยตอนนี้มีไม้เบสบอล เฮ้ยมันมา มันมาวะ
อ๋อ
อยู่ไหนวะ
โดนจับอยู่หน้าบ้าน
อยู่หน้าบ้านเหรอ
โอ้โห
ตายยัง
เอ้ยเดี๋ยว
อุ้ย
มันเอาขวานเขวี้ยงใส่หน้ากู
โอ้โห ต่อหน้าต่อตาเลย เดี๋ยว หลบ
โอ้ตบดิน
โอ้ เดี๋ยว
ฝากความหวังไว้ที่มึง
อยู่ ได้เลยเพื่อน จะเป็นผู้เหลือรอดเอง เชื่อมือกู
นี่นะผู้เหลือรอดวิ่งเป็นไก่อยู่ดิ
ไม่ติวโบ เฮ้ย
เฮ้ยแบ
แบตเตอรี่
ต
ว้าว เอาอีนี่มีแบต เอามึงมีแบตแล้วมึงตายอยู่ตรงนี้
โอ้โหเวรกรรมจริง
เวนเอ้ย
นี่ไงรถ
Мои
เฮ้ย
โอ้ยมันอยู่ตรงนั้นนี่เอง
ทำไมดนตรี มัน
แล้วได้ไงมันอยู่ตรงนั้นนะ
เดี๋ยวไปอยู่ตรงรถเลยอยู่ตรงรถเลยเพื่อน
กูวิ่งอยู่เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว ข้างหลังกู
โอ้ย
โอ้เอาติดแถบอีกโธ่ โน แรง
ต่อย
แรงสู้กูสู้ โน โอ้
บาย
no
โอ้โหเหยียบศพโอ้โหแม่งลากศพไปด้วยเอ้า
คือแบบไอ้พวกมีของมันจะไปตายในป่าซะก่อนน่ะ
เออ
โอ้โหดูมันวางกับดักตรงนี้เลย
มันฉลาดฉลาดรู้ว่าคนต้องมาที่รถ
มันมาแล้วเล็ก
เรามาลุ้นกันดีกว่าว่ามันจะตายท่าไหน
มันมาแบบ นิ่งๆนิ่งๆ
มาแบบโอ้โห
มันเดินมาแบบรู้จักกันอ่ะ
โหดเหี้ยมอำมหิตดูมันทำได้ ดูทำได้
เนี่ยมัน เฮ้ย เอาแล้วเจสัน กูว่ามันต้องเป็น ผัวเมียกันแน่นอนอ่ะมึงว่าไง
ผัวเป็นเจสัน
กูว่ากันแหละแม่งผัวมันเป็นเจสัน ทีนี้นะฮะเราจะต้องมาเริ่มเกมใหม่นะครับโดยที่ เกมที่เราที่ fail ไปหน่อยนะครับก็คืออีผู้หญิงคนนั้นนะมันหัวกับฆาตกรนะครับมันก็เลย เหลือแล้วเป็นคนสุดท้าย
เป็นญาติกับเจสันเฉยเลย
เป็นญาติกับเจสัน <laughs> เป็นไส้ศึกนะครับสำหรับในเจสันนะครับเมื่อกี้ลืมอธิบายนะฮะแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถต่างกันนะครับเจสันอย่างเช่นตัวนี้นะครับตัวแรกเลยก็คือสามารถวิ่งได้นะครับตีแรงจับได้แรงนะครับก็คือแบบมันกดไม่ได้เลยแต่ว่าข้อเสียเนี่ยสามารถโดนอาวุธแบบตีทีเดียวก็มึนแล้วนะครับอะไรประมาณนี้นะซึ่งแต่ละตัวก็จะมีอาวุธต่างกันด้วยนะครับอย่างตัวนี้ได้ดำน้ำได้นะฮะแต่ว่าวิ่งไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมจะเล่นในตัวนี้นะครับเจสันกับฉมวกหาป่า พร้อมแล้ว <laughs> ฉากโหลดกู
เออเหรอ
อีโดนทิ่มตายกำลังอึบกันอยู่โดนทิ่มตาย เอาเว้ย ฮัลโหล ฮัลโหลคนไทยเปล่า ใครไทย คนไทยอ่ะโอ้เยี่ยม
เนี่ยคนไทย
เดี๋ยวเจอกัน
ไอคิดปะเนี่ย
<laughs> รู้จักกูด้วย <laughs> โอ้โห มาแล้ว
เพนกันปาราบเพนกันปาราบ
ได้โปรด
What in the fuck is happening?
เป็นผู้เหลือรอด เล็ก
เป็นอีดำขายไก่
เป็นอีดำไข่ไก่ ใครเป็นนี่วะ ฆาตกร
เฮ้ย
ว่าไง
อยู่ไหนอยู่ไหน
กูอยู่
โอ้
Stillwater Camp
อ้าวทำไมมาถึงมันมี
มีอะไร
แผนที่เลยวะทำไมกูกดแผนที่ได้เลยวะ
บางทีเนี่ย ไอ้เล็กไปเลือกเอา perk แผนที่มาเปล่า
อ๋อ
มันสามารถเลือกอย่าลืมล็อกประตูด้วย โอ้เย่
มี perk ล็อกประตูอัตโนมัติไหมจะได้ไม่ลืม
ล็อกประตูอัตโนมัติ ชืบเฮ้ยมันจะปิดประตูทำไมเนี่ย เฮ้ยตะแปะมีตะแปะ ตะแปะมาแล้ว
อืม กูได้ยินเสียงคนทุบอะไรแถวๆบ้าน
คน เฮ้ยมีน้ำมันรถโอ้โห ยอดเยี่ยม ตรงนี้มีน้ำมันแล้วนะเด็กเจอแบตเตอรี่เจออะไรก็
อ่าฮะ
ฝากด้วยครับ ว้าย เราต้องรอดไปให้ได้ <coughs> นี่มันอะไรเนี่ย กับดักหมา ตอนนี้กูอยู่ ริมบึง ริมเลเฮฮาเล็ก เติมน้ำมันกัน ทำไมมันเสียงมันทึนทึนอะไรวะทึนทึน
มันดึนดึนเนี่ยมันอยู่แถวเนี้ย
อยู่แถวนี้เหรอ
เออ
ไม่อยู่แถวกูเหรอ
มันอยู่แถวกูเลยแต่กูอยู่ใกล้ๆมึงอีกทีนึง
เสียง มันใกล้มากเลยอะ
เออไง
อ๋อ โอเค น้ำมันรถเรียบร้อย
Hope I'm doing this right.
โอเค
มาแล้วเพื่อนนี่มันชิมาแล้ว
เฮ้ยอุ้ยเฮ้ยไอ้เล็กเล็กเล็กตรงนี้มีฟิว เฮ้ยเสียงมา
เอ้ยช็อตอุ้ยกู
โอ้ยอ อุ้ยมึงเหรอ เดี๋ยว
อ้าย
มึงเฮ้ย เล็ก มึงโดนแล้วเหรอ
เออ
No
ไปหนีไป
no
ไอ้เหี้ยมันมาจากไหนวะอยู่มันก็มา
มันแวบมาไงมันแวบมาโธ่
เดี๋ยวด
อุ้ยู
อุ้ยแมงคว้างแมงคว้าง
มีปลามีปลา เนี่ยมันต้องค่อยๆออกแบบนี้
อ๋อถ้ากระโดดมันจะโดนข่วนเหรอ
ใช่แล้ว ตอนนี้มันกำลัง หลงผิด กำลังหลงผิด ไปทางโน้นอยู่
เงียบไปแล้ว
แบตเตอรี่ <laughs> ทีนี้เหลือกุญแจเว้ย
โอ้เพื่อนเพื่อนก็เจอแบตจะเยอะไปไหน
จริงปะ แสดงว่ามีรถหลายคันนะเนี่ย
เออ เออ
มีฆาตกรฆาตกือเมื่อกี้นี่โอ้โหจริงแล้วเมื่อกี้กูเฟลเองเว้ย
อะไรวะ
ลืมไปว่ามีตะแปะไงตะแปะ ตะแปะเฮ้ยนี่ก็มาครับ
โอ้สะดุด
โอ้ยไปทางนู้นมันไปทางนู้น อีเบอร์จอดำ
วิ่ง
Hey bro
วิ่งเจาะ วิ่งเจาะกิ้ง
bro ใช่ Did you have a key?
Yeah.
Yeah, come here.
เย่เย่เย่
I need fuel and have a battery. โอ้เยี่ยม เตรียมสตาร์ทรถเลยแบบนี้ แบบนี้ การซ่อม
เสื้อตัดอ้อย
คือจิตวิญญาณ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไฟช็อตไฟช็อต
ไฟดูดนะมึง
โอเค
Thank God it actually fit.
let's go ไปแล้วเว้ย เอาอยู่รถแม่งข้างหลังขึ้นไม่ได้ ขึ้นได้สองคน
อ๋อ อ้าว เฮ้ยมัน
เยี่ยมเยี่ยมเฮ้ย
มีเว้ยแม่งมีเว้ย
สตาร์ทรถมันเริ่มสตาร์ทรถ
Okay, all set.
โอเค let's go
Time to get out of here.
โอ้โห
บืนบืน
turn left turn left
เออมันขับ แล้วมันวะ
พัก เฮ้ยมันรออยู่ฝั่งนู้น
โอ้
I think we should turn Yeah
เอ้าดูมันจอด
What the fuck
เอา ติด
What the fuck
ติดตะลิลิติด
ติด Yeah come here come here come here What the fuck
ไปแล้ว มันไปขับรถเปล่า
Let me drive bro มันรอเราอยู่อะข้างหน้า มาโอ้โห skill การขับรถกู
ถอยหลังถอยหลัง
the best
เออ โอ้อย่างนิ่ม
เรียนขับรถมาก็ยี้ เกี่ยวไหมเนี่ย เกมไหม ไปละ
เออ
ไม่เปิดไมโฮชิ
มึงไปเรียนที่ไหนมามึงจะไปเผาทิ้ง
น่าจะทางนี้ เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า การขับรถคือจิตวิญญาณ
เฮ้ย
No what the fuck
เอารถดับ
fuck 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 fuck
เฮ้ย
It worked. It actually worked.
โอเครอดแล้ว โอเค easy win bro โอ้โห easy แง่เล็ก
เออ
easy จัง
อีซี่แล้วมึงกูตาย
กูตาย เอารถชน โอเคครับ คุณผู้ชมครับ ก็สำหรับในเกม Friday นะครับ The 13 นั่นเองนะครับ กับฆาตกรเจสันนะฮะ ก็เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับเกมนี้นะครับ ดูแล้วชอบกันหรือเปล่านะฮะถ้าคุณผู้ชมดูแล้วชอบนะครับ ฝากคุณผู้ชมรบกวนนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ถ้าหากฝากแชร์นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในวันหน้าแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า ขอบคุณครับ